689,000 นะครับ Crv 2.4 คันนี้ 7 ที่นั่งนะครับ เครื่องยนต์เบนซินนะครับ ปี 2018 ยังไม่ change นะฮะ ออกรถสามารถฟรีดาวน์ได้นะครับ ราคานี้มาชมตัวรถกัน ปรับสภาพสีให้เราเรียบร้อยนะครับสำหรับ Crv เนี่ยมีทั้งขับ 2 ขับ 4 5 ที่นั่ง 7 ที่นั่งนะครับ ส่วนใครงงนะ รุ่น 5 ที่นั่งเนี่ยจะผลิตออกมาประมาณปี 2019 นะครับ ถ้าใครซื้อพวกปี 1 18 17 18 นี่ก็จะเป็นโฉม 7 ที่นั่งทั้งหมดนะครับ มีดีเซลด้วยนะ แต่อันนี้เป็นเบนซินนะครับ ตัวกล้องมีให้อยู่แล้วนะลูกค้าถ้าเดิมติดเซ็นเซอร์มาแล้วสีดำๆนี้นะ2จุด สีเดียวกับตัวกันชนนะครับ สัญลักษณ์ด้านหลังนะ AWD ให้ชมรอบๆคันกันก่อนนะครับ ปรับสภาพสีให้เรียบร้อยของอันนี้มีตัวบันไดข้างมาแล้วด้วยนะครับ ฟิล์มนี่น่าอยู่สัก 80 เลยนะมืดเลย สีสวยแน่นอนนะครับ ปรับสภาพสีก็เก็บพวกรอยขีดขูดรอยสะเก็ดหินพวกนี้นะครับ แต่ว่าไม่มีรถชนหนักเข้ามาแน่นอนนะที่ศูนย์ ขออนุญาตเปิดกระจกก่อนนะครับฟิล์มเขาค่อนข้างมืดเลย กดปุ่มปลดล็อกค้างนี่นะครับ ก็จะเปิดกระจกได้ทั้ง 4 บานแบบนี้ มาดูภายในกันนะครับคิ้วกันศาสตร์ติดมาแล้ว แต่นี่ไม่ใช่ของแท้นะ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับ Airbag 6 ใบนะครับ คู่หน้า side Airbag ด้านข้างแล้วก็จะเป็นตัวม่าน Airbag ถึงด้านหลังเลยนะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งของ CRV เนี่ยที่ผมชอบเลย ขึ้นลงสะดวก เดี๋ยวให้ดูประตูนะครับ เปิดได้ 90 องศาแบบนี้ เห็นไหม ขึ้นลงง่ายมากๆนะครับ ไม่ต้องมีบันไดก็ได้นะจริงๆ ตัวเบาะแถวหลังก็อยู่ในสภาพดี แอร์ตอนกลางก็มีนะครับไม่ต้องกลัวร้อนนะครับรวมถึงนี่ด้านหลังสำหรับขับ 4 นะครับ 7 ที่นั่งก็สามารถเตะเปิดได้นะ ยื่นเท้าไปแล้วเดินถอยหลังมานิดหนึ่งนะครับ ออปชันนี้เนี่ยถ้าเป็นตัวขับ2อ่ะไม่ได้นะ ยกเว้น 5 ที่นั่งนะครับ ขับ 2 พวกนี้ทำได้อันนี้เบาะ3แถว 7 ที่นั่งนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนั่งหลังจริง ๆ ก็นี่ให้ดูเลย ค่อนข้างเล็กนะเห็นไหมว่าถ้าพับไม่ต้องการใช้งานก็เก็บของได้สบายๆนะครับอันนี้มีแอร์ headroom ให้ไม่ต้องกลัวร้อน ยางอะไหล่ก็อยู่ตรงป้ายทะเบียนนี่แหละนะครับ ด้านหลัง กดปิดจากปุ่มนี้ได้นะหรือจากรีโมทก็ได้นะครับ พวกระบบไฟฟ้านะครับ เครื่องยนต์พวกนี้เนี่ยทางศูนย์เขาก็ตรวจเช็คมาแล้วเรียบร้อยนะ ใช้งานได้ปกตินะครับ ข้อดีอย่างที่ผมชอบเลยก็คือ ตัวเบาะเนี่ย พับได้เรียบเลยนะนี่ให้ดูเห็นไหมครับ พับเรียบมาจากด้านหลังสุดเลยนะรวมถึงแถวนี้นะฮะใส่ของยาวๆได้สบายเลย ฝั่งคนขับก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าเหมือนกันนะครับเห็นว่ามีด้านหลังแล้วก็ปรับสูงต่ำได้ด้วยนะครับ กระจกให้ไฟฟ้ามาทั้ง4บานนี่ มาดูเลขไมล์กันครับ push start อยู่แล้วทุกรุ่นนะครับ cruise control ไฟหน้าออโต้มี lane watch ด้านข้างด้วยนะครับ เลขไมล์ 100,934 กิโลนะครับ อันนี้เป็นระบบขับเคลื่อนนะ เป็นขับ 4 แต่ว่าพอวิ่งมาแล้วเนี่ยเขาจะปลดเป็นขับ 2 ให้อัตโนมัตินะครับอันนี้ ตัวหน้าจอก็เป็น touch screen อยู่แล้วนะครับ ช่องถอยตรงนี้ชัดเจน นี่ครับ มี เซ็นเซอร์ที่อมบอกนะครับ แอร์ออโต้อยู่แล้ว ภายในก็สวยๆนะไม่ช้ำนะครับ ใครหาโฉมนี้อยู่นะครับฟรีดาวน์ได้นะ ราคาไม่แรงด้วยคันนี้ รถที่ศูนย์นะครับ เวลาลงโชว์รูมแล้วเนี่ยก็จะมีการขัดเคลือบสีฟอกภายในล้างห้องเครื่องให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เราจะเห็นว่าห้องเครื่องทุกคันเนี่ยก็จะใหม่สะอาดแบบนี้เลยนะครับ ล้างให้ทุกคันนะครับก็ฝาหน้าก็เดิมๆมีสติกเกอร์เลขตัวถังนี่นะครับตอนนี้ ฝาหน้าไม่ขยับ ที่ศูนย์เนี่ยเขาคัดมาแล้วทุกคันนะครับ ไม่มีรถอุบัติเหตุหนัก เข้ามาแน่นอนครับลูกค้าสบายใจได้นะครับผ่านการตรวจเช็คแล้วทุกคันประวัติดูได้ทุกคันด้วยนะครับ ลูกค้าที่ชมตอนนี้นะครับ สนใจ CRV นะฮะ 2.4 ขับ 4 7 ที่นั่งนะครับ ปี 2018 คันนี้นะครับ ติดต่อผมได้ตามเบอร์ด้านล่างนะหรือว่าสแกน QR code มุมล่างซ้ายมือมาได้เลยนะครับโอมเป็นโชว์รูม Honda ขายเองนะครับคันนี้โอมจอดที่ Honda บางนานะครับกมที่ 4 นะฮะ ราคานี้นะ689,000จัดได้เต็มฟรีดาวน์นะครับ อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาดูรถโอมมีไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ที่บ้านที่ทำงานได้เลยนะครับ บริการฟรีนะไม่มีค่าดำเนินการ จัดไฟแนนซ์นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ใครที่สนใจรถมือสองอย่าลืมถึงโอมนะฮะรถมือสองโชว์รูม Honda ขายเองครับ